I'm a fucking crazy shit.
เอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมในอาตี๋ปาแปงนะกับเกม Hybrid Animal เจ้าสัตว์ร้ายเลือดผสมกันในตอนที่ 8 แล้วนั่นเองนะครับแหมก็เรียกได้ว่าโปรเจกต์นี้นี่แบบ <laughs> เกือบลืมแล้วครับผม สำหรับในตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าหอยทากพันธุ์แซลมอนนะครับและสำหรับในตอนนี้นะครับเราก็ทำการเก็บของจากบ้านเก่านะครับนี่เลยครับผมครบเรียบร้อยนะครับสำหรับในตอนนี้ก็พร้อมที่จะย้ายเข้ามาอยู่บ้านใหม่นะครับมาทำการวางเฟอร์นิเจอร์ครับผม ตรงนี้เลยโอ้โหกล่องนี่วางสติดเลยนะ <laughs> โอเคครับผมวางแบบไม่ต้องคิดตรงนี้ละกัน <laughs> เรียงกันเลย4อันต่อไปก็คือทั่งตีเหล็ก วางไว้นี่ละกันเฮ้ยโอ้โหมันฝังเข้าไปเลยเหรอ ไม่ได้ไม่ได้ต้องถอนทิ้งครับผม ถอนทิ้งมาก่อน วางตรงนี้แล้วกัน <laughs> โคตรเกะกะเลยว่ะต่อไปก็คือโต๊ะคราฟนะครับมาวางไว้ไหนดีเอ่ยวางไว้นี่ละกัน ไหนขอดูหน่อยสิเรายังไม่ได้คราฟอะไรนะครับไหนดูสิโอ้โห สำหรับในตอนนี้เราก็จะมาทำการคราฟเตียงนะครับนี่เลยครับผมใช้ทอง1อันแล้วก็ใช้กิ่งไม้3อันนะครับไหนกิ่งไม้เอ่ยโอ้โหอันนี้ไม่ใช่รู้สึกว่าตอนนี้ก็ของจะยังไม่พอนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บของสักครู่หนึ่ง เอาละครับเก็บของมาแล้วเรียบร้อยนะครับรู้สึกว่าเราสามารถวางบ้านได้อีกหลังหนึ่งนี่หว่า วางไว้ไหนดีเอ่ยบ้านหลังเบลเลอร์เทอร์นะครับ วางไว้นี่เลยแล้วกัน <laughs> คุมสัตว์ประหลาดไปเลยเรียบร้อยนะครับโอ้โหหายไปเลยตัวเมื่อกี้กลับเข้ามาที่บ้านแล้วทำการ craft เตียงครับผม craft เลยไม่รู้ว่าจะสามารถ save ได้หรือเปล่านะ ขอวางเตียงไว้ที่ตรงนี้แล้วกัน นี่เลยครับผม <laughs> มีการนอนหลับพักผ่อนนะครับ ใช้ได้อยู่ไหนดูสิต่อไปจะ craft อะไรดีเอ่ยมีการ craft หนังสือนะครับแล้วก็โอ้โหมีโต๊ะต่างๆมากมายครับผมเดี๋ยวต่อไปเราลอง craft ชั้นหนังสือดีกว่าโอเคใช้ของประมาณนี้นั่นเองมาเก็บกิ่งไม้สักหน่อยเฮ้ยเจ้าบีเวอร์ตัวร้ายโอ้ย นี่แน่เป็นยังไงล่ะครับโอ้โหเอาละครับฟันเข้าไปโอ้โหตีไม่ค่อยเข้าเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เป็นดาบแทนแล้วกันนี่แน่ ฟันเข้าไปสิ รุนแรงโอ้โหทีละ7ครับผม ไฟฟ้าสถิต <laughs> เรียบร้อยนี่แน่ ฟันหน้ายับรู้สึกฟันไม่ค่อยโดนโอ้โหเริ่มตายละใกล้ตายแล้วครับผมเฮ้ยตายสินั่นแหละอีกทีเดียวอีก2ทีก็ได้อ้าวเรียบร้อย level up กันเลยทีเดียวครับผม up อะไรดีเอ่ย up damage ครับเพิ่มพลังโจมตีนี่เลยครับผมพลังใหม่โอ้โหสายฟ้าเลเวล2มีประโยชน์มากนะครับโอ้โห skill ที่กำลังใช้อยู่เลย <laughs> เก็บกิ่งไม้ครับผมโอเคเก็บได้2อันแล้ว เอาละครับ เก็บอันที่3แถวนี้รู้สึกว่าสัตว์ประหลาดจะเยอะเหลือเกินนะอันสุดท้ายครับผม เรียบร้อย ครบเรียบร้อยนะครับ5อันกลับบ้านดีกว่าครับผม เก็บกิ่งไม้ไปเพิ่มดีกว่า ไหนๆก็ยังเหลือช่องนะครับมาเลยครับผม โอเคทำการ ครับชั้นหนังสือนะครับโอ้โหรู้สึกว่าอันนี้จะใช้ไม่ได้นะครับเขาบอกว่าให้เราซื้องั้นเหรองั้นไม่ซื้อดีกว่าเก็บของเข้ากล่องนะครับ เราจะทำการออกลุยกับ monster กันดีกว่าครับผมเอาละเจ้าหอยทากเจ้าพร้อมหรือยังพร้อมแล้วครับลุยกันเลยโอเคเอ้ยโอ้โหออกมาก็เจอ <laughs> แซลมอนผสมเป็ดนี่แน่เอาละครับ ทำการเพิ่ม max HP ครับผม skill ใหม่ มีการฮิวเลือดครับผม มีประโยชน์อยู่ฝันเข้าไปสินั่นแหละไฟฟ้าเป็นยังไงล่ะเจ้าเป็ดน้อยเจ้าเป็ดน้อยโดนอีกทีแล้วกันตายไหมตายไหม เรียบร้อย level up ครับผมโอ้โหเลเวลกระฉูด นี่เลย up อัตราการหลบหลีก ปึ๊บ skill ลูกไฟเลเวล2ครับผมเฮ้ยสุดยอดขอทำการเก็บเลเวลตรงนี้หน่อย โอ้ level up กระฉูดครับ นี่เลยอัตราการฟื้นฟูเลือด ปึ๊บเฮ้ย Giant โอ้โหรู้สึกว่ามีน้องๆบอกว่า skill นี้จะโหดสุดยอดนะครับไหนลองใช้ดูดีกว่า skill Giant ใส่เข้าไปเลยเอาละครับพร้อมที่จะเป็นเผ่ายักษ์หรือยังพร้อมแล้วก็ลุยเลย <laughs> โอ้โหอย่างขี้โกงครับผมเฮ้ยใจเย็นสิ โอ้โหตัวโอ้ย เฮ้ย ทับได้ทุกตัว เลเวลกระฉูดกันเลยทีเดียวครับผมRunning speed นะครับไหนๆก็ไหนๆละลองออกไปลุยไกลๆดีกว่าครับผมมาเอาสิวะโอ้ย เฮ้ยขี้โกงอะไรขนาดนี้ โอ้โห เลเวลกระฉูดครับผม นี่เลยโอ้โหยังจะเป็น Giant level 2อีกเรียบร้อยแน่แกเอ๋ยเอาละครับกระทืบทุกอย่างที่ขวางหน้าครับผม มาสิวะ ไม่กลัวหรอกโอ้โหเลเวลกระฉูดนี่เลยครับ up skill เอ้ยชนเลเวล2ไม่มีประโยชน์หรอกตอนนี้ <laughs> ฉันมี Giant แล้วไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นตายซะให้หมดนี่เลยครับอัตราการหลบหลีก โอ้พวกแกอยู่ไหนหมดเอาละครับตอนนี้เราห้าวมากครับผม ค่อยๆเก็บ EXP ไป โอเคเลเวล95ครับผมโอ้โหอัพอะไรดีอัพอันนี้แล้วกันนะครับ power energy ครับผมจะได้ใช้ skill ได้แบบเยอะขึ้นนะครับ Giant กระทืบโอ้โหมาเลยเจ้าบีเวอร์เจอหอยทากยักษ์หน่อยนี่แหละครับโอ้โหเอาให้ตัวเล็ก <laughs> เฮ้ยใจเย็นสิวะ อัพ4อันเลยโอ้โหเลเวลกระฉูดคราวนี้เราจะออกไปแบบว่าไกลๆนะครับมาออกไปสักแบบว่าเลเวล1,000เลยดีไหม สำหรับตอนนี้ก็ออกเดินทางมาประมาณ720 เมตรครับเฮ้ยรู้สึกว่าจะมีตัวเก๋าเก๋าเหรอ <laughs> ตายกันรัวๆครับผมโอ้โห power energy ไหนดูสิ skill อะไรเอ่ยโอ้ เฮ้ย skill เข็มพิษเหรอน่าสนใจครับผมเฮ้ยเฮ้ยอย่าสินี่แน่กระทืบกระทืบกันรัวๆตอนนี้ก็ลองใช้ skill นี้นะครับเอาละพวกแกอยู่ไหนเอ่ยเอาตัวไหนดีนะ เอาตัวนี้ละกันโอ้โหติดพิษครับผมเอ้ยขอถอยก่อนขอถอยก่อนไอ้พวกนี้มันโหดครับผม มาสิ มาสิใจแอน <laughs> กระทืบโอ้โห EXP บาท EXP บาท <laughs> เรียบร้อย new skill ครับผม skill ใหม่ใจแอนเลเวล3ไหนลอง skill heal หน่อยสิ heal ครับผม รู้สึกว่าจะเป็น skill support ที่ค่อนข้างจะดีนะครับตอนนี้ขอขึ้นไปแบบว่ารัวๆนะครับไม่รู้ว่าจะเจอกับศัตรูแบบไหนบ้างตอนนี้ก็เจอกับเจ้าเป็ดน้อยนะครับกับเจ้า อะไรวะเสือดาวผสมเซลมอนนี่แน่เสือดาวผสมเซลมอน ตายอย่างง่ายดายครับผมเดี๋ยวเราจะไปให้ไกลแบบว่าสุดยอดนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับเอาละครับตอนนี้เราก็ออกมาถึง 1,360 กว่าเมตรนะครับรู้สึกว่าแถวนี้จะมีแต่สัตว์ดุร้ายครับผมตอนนี้เราจะทำการล่อศัตรูนะครับมาเลยเฮ้ยโอ้โหรุนแรงมากไอ้พวกนี้นี่แน่โอ้โหเลเวลเยอะกว่าเรา <laughs> โคตรเยอะนะครับแต่ว่าไม่มีปัญหาครับผมเป็นยังไงล่ะพวกนี่ skill อะไรวะเนี่ยยากันยุงเหรอวะไม่ใช่ละ เป็นยังไงล่ะเละกระฉูดกระฉาดนะ <laughs> มา skill ใหม่ครับผม นี่เลย Eagle Eye โอ้โหหอยทากของเราจะรอดหรือไม่รู้สึกว่าพวกนี้จะตีแรงมากนะมาเก็บเลเวลก่อน โอ้โห สบายสบายแล้วทีนี้ ปึ๊บปึ๊บมาเลยพวกตอนนี้กำลังล่อศัตรูนะครับเอาละครับพร้อมเมื่อไหร่ก็โซโล่แน่นอนครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวจะตายเอา เดี๋ยวจะตายเอานี่แน่กระทืบเลยเป็น <laughs> โอ้โหสนุกสุดยอดทีเดียวนี่แบบว่าเลเวลกระชูดนี่ skill อะไรก็ไม่รู้ครับผมขอทำการ heal ก่อนนะเอา skill heal มาไว้ที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ heal ครับผมไม่รู้ว่าเต็มหรือยังเราจะไปให้ลึกที่สุดนะครับอย่างที่บอกกันเฮ้ยเอ้ยพึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตายเฮ้ยตายตายตายเฮ้ย <laughs> ไม่นะหอยทากฉัน หอยทากฉันเลเวล162นะครับโอ้โหมาถึงความลึก 1,461 นั่นเองครับผมเราฆ่าศัตรูไปประมาณ49ตัวนะครับโอ้โห โหดร้ายจริงๆครับผมมาตอนนี้ก็มาทำการผสมสัตว์แบบว่าเล่นๆขำๆนะครับ chicken นะครับเจ้าไก่ที่เป็นสัตว์ปีกนะครับมาลองมาผสมกับเจ้าแมงมุมแล้วกันหน้าตาจะออกมาเป็นแบบไหนเอ่ย <laughs> ตื่นเต้นครับผมมาเลยเจ้า chicken ผสมเจ้าแมงมุม ออกมาเป็น <laughs> หน้าตาแล้วเนี่ย เอาใหม่นะครับ ลองเอาเป็นเจ้านกฮูกนะครับ มาผสมกับเจ้านี่เลยครับ กระรอกนะครับ หน้าตาคล้ายๆกันเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> จะออกมาเป็นแบบไหนเอ่ย เจ้านกฮูกผสมเจ้ากระรอกนะครับ นี่เลย <laughs> เฮ้ยหน้าตาโคตรน่ารักเลยว่ะ มี skill การพ่นใยแมงมุมด้วยนะ มันมาจากไหนวะเนี่ย เจ้าเป็ดผสมกับเจ้าเต่านะครับ นี่เลยครับผม สีเขียวเหมือนกันด้วยนะ เอาละครับ เจ้าเป็ดน้อยผสมกับเจ้าเต่ากระดองแข็งนะครับ ออกมาเป็นนี่เลย <laughs> คอโคตรสั้นเลย <laughs> ไหนลองเอาเจ้านาวานนะเป็นปลาวาฬมีเขาครับผม มาผสมกับเจ้าตัวไหนดีเอ่ย ลองผสมกับเจ้า นี่เลยครับ เจ้าแคนการูนะหรือว่าเจ้าจิงโจ้นั่นเอง เอาละออกมาเป็นแบบไหนเอ่ย รับรองว่ามีเขางอกแน่นอน เอาละครับ นี่ <laughs> เฮ้ย หน้าตาโคตรพิลึกมีเขาด้วยว่ะตัวเอ้ยแต่ว่าตัวสีสวยอยู่นะ ใช้ได้ครับผม ต่อไปเจ้าแมงป่องครับผม ลองผสมกับเจ้านี่เลยครับ ค้างคาวนะครับ โอ้โห เป็นสัตว์ที่หน้าตาสงสัยจะดุร้ายแน่นอนครับผม นี่เลย <laughs> สีเขียวแล้วก็มีหางครับผม ตื่นเต้นแล้ว รู้สึกเริ่มสนุกสนานครับผม ต่อไปขอเอาเป็นเจ้าหมาพุดเดิ้ลนะครับ หมาพุดเดิ้ลผสมกับเจ้านี่เลยครับผม เจ้าจระเข้นะครับ <laughs> ความน่ารักผสมกับความน่ากลัวจะออกมาเป็นแบบไหนเอ่ย เอาละออกมาเป็น <laughs> หน้าตาเหรอเนี่ย ทุเรศจริงๆ ต่อไปก็คือเจ้านี่เลยครับ เจ้านกกระจอกเทศครับผม เจ้านกกระจอกเทศผสมกับเจ้าหมูน้อยนะครับหมูสีชมพู สีผิวหนังเหมือนกันซะด้วยนะ เอาละครับ นี่ <laughs> หมูคอยาวครับผม โอ้โห มี skill ใช้ลูกไฟครับ ก็สำหรับใน Hybrid Animal ในตอนนี้ก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้กันครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆรับชมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม จุ๊บจุ๊บ